สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเดิมเพิ่มเติมวันนี้จะมาเล่น Blox Fruits แต่จะอยู่ในด้านทางโลกใหม่นะ พวกคนอย่าไปสน ส่วนข้างหลังนะผลโอเปกับผลซึนามิโอ้ อย่าไปสนนะ คือตอนนี้ค่าหัวที่ผมเพิ่มขึ้นคือผมเป็นนัก เรียบร้อยแล้วคือยังฆ่าคนโหดยังไม่ค่อยได้นะ มา ตอนนี้ผมไปทางนั้นไม่ได้ ไปปั๊บกล้องหายปุ๊บนะ จะถ่ายทีอะไรก็ไม่ได้อันนั้นสักที คือนะ ที่ผมใช้ผลแข็งที่ผมเลิกใช้ผลโลมแล้วว่าคือมันกากหน่อย ผมใช้แล้วมันใช้ยากชิบหายเลย ไม่ใช่สายผลนะครั้งนี้ ผมเอามาจากโลกใหม่ ตอนนี้ผมได้สี ตอนนี้ผม คือสีนี้ คือเลยนะสีนี้ ตอนนี้ มันรู้สึกแปลกๆนะทำไมมีจุดวะ ขอดูหน้าตา เพื่อวะ โอ้ย อันนี้ก็ ขอฟาร์ม จะ พี่จีโอโก ยังไม่หยุด เกือบ แล้วกูก็จะวิ่งเร็วได้สักทีแม่ง แต่เรียนห้า ที่ผมพ่อบอกว่า มาถึงวันที่3นี่คือ สุดท้ายเรื่องก็กลายเป็นเรื่องจริงนะ แล้ววันนี้กูจะมารีวิว มึงหยุดไอ้ เจ็บขา นู่นน่าจะไปทางไหนดีวะเนี่ย ฝ่ายสามตัว ไอ้พวกเคียนี่แม่งก็ชอบต่อ ไทยแม่งคนไทยกับคนอังกฤษเข้าร่วม ดูไหมเว้ย เย็ดแม่มึงทำไมมึงไม่เดิน มาเย็ดแม่มึง ตอนนั้นคือผมจำได้ว่าผมได้ จากสีส้มแต่ครั้งนี้ผมจะมาสีส้มก็เป็น หายากชิบหาย แหลกเป็นผีบ้าเลยตู มานี่ มาดูเร็วหน่อย เฮ้ย โอ้ย พวกคนมาเขาบอกเอ้ยเขากับร่วมสู้กันเลยร่วมสู้จะได้ค่าหัวไหมผมว่า ผมเห็นคน แล้ว เหรอ ติด กดดิ โว้ยมึงกดติด ติด ติดกู เออติดแล้วดัน ดันไหม ดันนะ จุชจุช ตึ๊ดตึ๊ดผีเหี้ย กูบอกว่าไม่รู้จักแต่สุดท้ายยังไงก็ต้องรู้จัก รู้จัก รู้จักพวกมึงไอ้เว้ย กูเกลียดพวกมึงหมายัดแม่เอ้ย ไอซี่น้ำแข็งเหรอ กูไม่น่ากระบาลใส่ร่มคิดกับเขาเลยใส่ร่มคิดกับเขา ใส่ร่มคิด ขอใส่ร่มคิดบ้าง อืออือ อือ ยิงพวกมายิ่งแตกกูยิ่งแตกเพราะผมใส่ตอนนี้ตาตอนสว่างเป็นสีฟ้าแม็กมากตอนนี้ผมลอยไปที่บนอากาศแล้วตอนนี้เป็นน้ำแข็ง โดนระเบิดทำลายล้าง บอกว่าโดนละ นี่มันคือเหี้ยอะไรกัน จำอะไรไม่ได้นะ จำได้แค่ว่ากูต้องตีบอสโตโกหกไม่ เหี้ยนั่นไงบอก ใส่ยีกับเขาเลยหน้าหยี ใส่แว่นตากด S E กดเข้าไป ทรงพี่แล้วเรียมไปแล้วคุณก็จะเห็นในความทรงจำที่คุณเห็น คุณเห็นไหมว่ามีอะไรอยู่ ผมโดนสึนามิท่วมตายแล้ว เพราะว่านั้นผม มัน น่าเศร้ามากเลยล่ะ แหม เราเล่นทางคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเด็กดูใหม่อย่าเพิ่งนะชื่อช่องกูเป็นเจลหนึ่งนะเจลหนึ่งที่เขียนไว้ใต้คลิปนะผมจะเขียนไว้ใต้คลิปตอนนี้ค่าหัวผมลดหรือเพิ่ม เพราะตอนนั้นผมฆ่าได้คนหนึ่งคุณเห็นไหมคุณเห็นลูกศร 1.3 ไหม 1/3 ไหม ผมฆ่าได้หนึ่งคนตายพร้อมกันกับคนนั้น แล้วนี่คือฮาคิสีม่วงที่ผมชอบที่สุดที่ผมชอบใส่ แลดี หายากสีหายาก สีหายากนะ ทำไมกูกดแต่ตรงนี้กดรัวไป นี่ถือ เงินม่วงเอามาจากไหนตีเจ้าทะเลแล้วก็ ลงดันแล้วนอกจากนั้นก็ไม่รู้เลย ส่วนดาบนี่บางคนรู้แล้วแต่บางคนยังไม่รู้คลิปหน้าผมจะสอนวิธีเอาดาบอันนี้นะ คลิปหน้านะคลิปหน้า เอาจากโลกใหม่ด้วย ปิดดาบไม่ได้ โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบายบาย ไอพวกเคียนี่